สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในชั่วโมงที่ 7 ก็อยู่ในเรื่องของการคูณเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของวันนี้จะเป็นการคูณจำนวนที่มี 4 หลักกับจำนวนที่มี 3 หลักนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีวิธีการอย่างไร การคูณจำนวนที่มี 4 หลักกับจำนวนที่มี 3 หลักนะคะ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะคะกับการคูณที่มี 2 หลักกับ 3 หลักนะคะ ก็คือเราจะกระจายจำนวน1นะคะตามค่าประจำหลัก แล้วนำจำนวนในแต่ละหลักนั้นน่ะไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ สุดท้ายเนี่ยจะนำผลคูณที่ได้เนี่ยมาบวกกัน ซึ่งผลคูณที่ได้นะคะ มันก็จะออกมาทั้งหมด 3 ค่านะคะเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะคะ 2,301 คูณด้วย 258มาดูนะคะ เราจะกระจาย 258 เนี่ยไปคูณกับ 2,301 เพราะเราจะกระจายหลักจำนวนที่มีหลักน้อยกว่านะคะ ไปคูณกับจำนวนที่มีหลักมากกว่า ก็คือเราจะนำจำนวนที่มี 3 หลักเนี่ยกระจายไปคูณกับ 2,301 นะคะ ที่มี 4 หลัก ก็จะได้เป็น 8 คูณกับ 2,301 50 คูณกับ 2,301 แล้วก็เป็น 200 คูณกับ 2,301 นะคะ ก็จะได้ผลคูณออกมาทั้ง 3 ค่านะก็เริ่มจากการตั้งคูณนะคะ คูณในแนวตั้ง เริ่มจากนำ 8 นะคะ ไปคูณกับ 2,301 8 คูณ 1 ได้ 8 ต่อไปก็จะเป็น 8 คูณ 0 นะคะ 8 คูณ 0 ก็จะได้ 0 ต่อไปก็จะนำ 8 ไปคูณกับ 3 นะคะ 8 คูณ 3 ได้ 24 เราจะใส่ 4 ที่หลักร้อย แล้วก็ทด 2 ในหลักพันนะคะ แล้วก็จะนำ 8 คูณกับ 2 นะคะ แล้วก็บวก 2 8 คูณ 2 ได้ 16 แล้วก็บวก 2 ที่ทดเอาไว้ก็ได้เป็น 18 นะคะ เราก็จะใส่ 8 ในหลักพัน แล้วก็ใส่ 1 ในหลักหมื่นก็จะได้ค่าแรกออกมานะคะ ต่อไปเราก็จะนำ 5 ตัวนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในหลัก 10 เนาะ จะมีค่า 50 เราจะนำ 50 ไปคูณกับ 2,301 นะคะ ซึ่ง 50 เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ ก็จะมี 0 อยู่ข้างหลัง 1 ตัวใช่ไหม ดังนั้นเราจะเติม 0 ลงไปก่อน 1 ตัวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะเริ่มคูณกันได้ปกติเลยนะ ก็จะนำ 5 คูณ 1 ได้เท่ากับ 5 นะคะ ใส่ 5 ลงไปในหลัก 10 ต่อไปนะคะ ก็จะนำ 5 คูณกับ 0 นะคะ แล้วก็ใส่ 0 ในหลักร้อย ถัดไปเลยนะคะก็คือนำ5คูณกับ3นะคะ5คูณ3ได้15เราจะใส่5นะคะในหลักพันแล้วก็ทด1นะคะไว้บนเลข2นะคะแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำ5คูณกับ2นะคะ5คูณ2จะได้10 10บวก1ก็จะได้เป็น11นะคะใส่1ในหลักหมื่นแล้วก็1อีกตัว1ในหลักแสนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำ200นะคะไปคูณกับ 2,301 นะคะซึ่ง200เป็นจำนวนเต็มร้อยเนาะจำนวนเต็มร้อยจะมี0 2ตัวนะคะอยู่ข้างหลังดังนั้นเราจะเติม0ลงไปก่อน2ตัวแบบนี้นะคะในหลักหน่วยกับหลัก10จากนั้นก็จะคูณกันได้ปกติเลยนะคะโดยการนำ2 2คูณกับ1นะคะ2คูณ1ได้2ใส่2ในหลักร้อยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำ2ไปคูณกับ0ก็จะได้0ใส่0ในหลักพัน ถัดไปเลยนะคะก็จะได้เป็น2คูณ3ได้6นะคะใส่6ลงไปในหลักหมื่น แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือการนำ2ไปคูณกับ2นะคะก็จะได้เท่ากับ4จะเห็นว่าเราจะได้ผลคูณออกมา3ตัวแบบนี้นะคะเราจะนำผลคูณทั้ง3ตัวนี้นะคะมาบวกกันนะคะเอามาบวกกันก็บวกเริ่มที่หลักหน่วยนะคะ8บวก0บวก0ได้8ต่อไปในหลัก10 0บวก5บวก0ได้5ต่อไปในหลักร้อยนะคะ4บวก0ได้4บวก2เป็น6ถัดไปในหลักพัน8บวก5ได้13ใส่3ทด1ในหลักหมื่นนะคะ1บวก1ได้2 2บวก6ได้8บวก1ที่ทดเอาไว้ก็จะได้เป็น9สุดท้ายนะคะ1บวก4ได้5นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ผลคูณของ 2,301 คูณด้วย 258 ก็จะมีค่าเท่ากับ 593,658 นะคะ เดี๋ยวก็มาสรุปบทเรียนกันก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะมีตัวอย่างให้ดูแค่1ตัวอย่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูอีกในแบบฝึกหัดเนาะ บทเรียนในวันนี้นะคะ เราเรียนไปในเรื่องของการคูณจำนวนที่มี4หลักกับจำนวนที่มี3หลักนะคะ ซึ่ง วิธีการนะคะ แล้วก็หลักการเนี่ยจะคล้ายๆกับการคูณจำนวนที่มี2หลักกับ3หลัก หรือการคูณจำนวนที่มี3หลักกับ3หลักนั่นแหละนะคะ แต่ว่า ความคล้ายเนี่ยจะคล้ายกับจำนวนที่มี3หลักกับ3หลักมากกว่าเนาะ เพราะว่าผลคูณที่ออกมาเนี่ยมันจะได้มา3ค่าให้เราได้บวกกันนะคะ ก็คือเราจะใช้วิธีการกระจาย จำนวนที่มี3หลักนะคะ ไปคูณกับจำนวนที่มี4หลัก เพราะเราจะเลือกกระจายจำนวนที่มี หลักน้อยกว่านะคะ ไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็อย่าลืมขั้นตอนที่นำผลคูณที่ได้มาบวกกันนะคะ วันนี้จะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 50 ค่ะ ก็จะมี 6 ข้อเหมือนเดิม เนาะ แล้วเดี๋ยวครูก็จะทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเฉลยท้ายคลิปนะคะ มาดูตัวอย่างในข้อที่ 1 นะคะ 2,567 คูณด้วย 212 เราก็จะกระจายนะคะจำนวนที่มี 3 หลักก็คือ 212 เนี่ยไปคูณกับ 2,567 นะคะ ก็จะมี 2 คูณกับ 2,567 10 คูณกับ 2,567 แล้วก็ 200 นะคะ คูณกับ 2,567 เราก็จะเริ่มคูณกันที่ 2 นะคะ 2 คูณ 7 ได้ 14 นะคะ 2 คูณ 7 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น 2 คูณ 6 2 คูณ 6 ได้ 12 บวก 1 ที่ทดเอาไว้นะคะ ก็จะได้เป็น 13 เราจะใส่ 3 แล้วก็ทด 1 ต่อไปนะคะ ก็จะนำ2คูณ5 2คูณ5ได้ 10 บวก 1 เป็น 11 นะคะ ใส่ 1 ทด 1ในหลักพันนะคะ นำ2คูณกับ 2 2คูณ2ได้ 4 4บวก 1 ได้ 5ก็ได้มา 1 ค่าแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการนำ10 ไปคูณกับ 2,567 นะคะ ดังนั้นอย่าลืมใส่ 0 1 ตัวนะคะ แล้วก็คูณกันได้เลย 1คูณ7ได้ 7 1คูณ6ได้ 6 1คูณ5ได้ 5 แล้วก็สุดท้ายนะคะ 1คูณ2ได้ 2แล้วก็ต่อไปจะเป็นการนำ200 ไปคูณกับ 2,567 นะคะ ดังนั้นอย่าลืมใส่ 0 2 ตัว แล้วก็นำ2คูณ7ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 2คูณ6ได้ 12 บวก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 ต่อไป 2คูณ5ได้ 10 10 บวก 1 เป็น 11 นะคะ ใส่ 1 ทด 1สุดท้ายนะคะ นำ2คูณกับ 2 2คูณ2ได้ 4 บวก 1 เป็น 5 แล้วเราก็จะนำจำนวนทั้ง 3 นะคะ มาบวกกันนะทั้ง 3 ตัวนี้นะ ก็เริ่มที่หลักหน่วยนะคะ 4 0 0 ได้ 4 นะคะ ต่อมาในหลัก 10 3บวก7ได้ 10 นะคะ เจอ 0 ก็เป็น 10 เหมือนเดิม จะใส่ 0 แล้วก็ทด 1 ในหลักร้อยนะคะ1บวก6ได้ 7 7บวก4ได้ 11 บวก1นะคะ เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 ในหลักพัน 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 3 ได้ 13 บวก 1 เป็น 14 นะคะ ใส่ 4 ทด 1แล้วก็หลักหมื่นนะคะ2บวก 1 ได้ 3 3บวก 1 เป็น 4 ในหลักแสนนะคะ ตัวสุดท้ายไม่มีตัวบวกแล้วก็ใส่ 5 ลงไปได้เลย คำตอบในข้อที่ 1 ก็จะได้เท่ากับ 544,204 นะคะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะเฉลยให้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ มาต่อที่ข้อ 2 นะคะ 4,182 คูณด้วย 138 มาก็จะเริ่มที่8คูณ2นะคะ8คูณ2ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 8คูณ8ได้ 64 64บวก1เป็น 65 นะคะ ใส่ 5 แล้วก็ทด 6ต่อไปนะคะนำ8คูณกับ1 8คูณ1ได้ 8 นะคะ บวก 6 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ในหลักพันนะคะ8คูณ4ได้ 32 32บวก1เป็น 33 นะคะ ใส่ 3 ในหลักพันกับ 3 ในหลักหมื่น ต่อไปก็จะนำ3นะคะ ซึ่ง 3 เนี่ยอยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่าเท่ากับ 30 อย่าลืมใส่ 0 นะคะ อย่าลืมใส่ 0 1 ตัว แล้วก็เริ่มคูณได้เลยนะคะ3คูณ2ได้ 6 3คูณ8ได้ 24 นะคะ ใส่ 4 ทด 2 3คูณ1ได้ 3 บวก 2 เป็น 5แล้วก็ในหลักพันนะคะ3คูณ4ได้ 12 เราก็จะใส่ 2 ลงไปนะคะ ในหลักหมื่น แล้วก็ใส่ 1 ในหลักแสน ขั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือนำ100 ไปคูณกับ 4,182 นะคะ 100 เนี่ยมี 0 2 ตัวนะคะ เราจะใส่ 0 ลงไป 2 ตัว แล้วก็เริ่มคูณนะคะ1คูณ2ได้ 2 1คูณ8ได้ 8 1คูณ1ก็ได้ 1 แล้วก็1คูณ4นะคะได้ 4 แล้วก็อย่าลืมนำมาบวกกันนะคะ6บวก0บวก0นะคะได้ 6 ต่อไป5บวก6ได้ 11 นะคะ เจอ 0 ก็ได้ 11 เท่าเดิม ใส่ 1 ทด 1ต่อไปนะคะเป็น4บวก4ได้ 8 8บวก2ได้ 10 10บวก1ได้ 11 นะคะ ใส่ 1 ทด 1 3บวก5ได้ 8 8บวก8ได้ 16 16บวก1ที่ทดเอาไว้ได้ 17 ใส่ 7 ทด 1 ต่อไปในหลักหมื่นเนาะ3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ที่ทดเอาไว้ก็จะได้เท่ากับ7แล้วก็มาสุดท้ายนะคะได้5คำตอบในข้อที่2นะคะก็จะได้เท่ากับ 577,116 นะคะ มาต่อที่ข้อ3เลย 5,945 คูณด้วย107นำ7คูณ5นะคะ7คูณ5ได้35ใส่5ทด3 7คูณ4ได้28 28บวก3เป็น31นะคะใส่1ทด3ต่อไปนะคะ7คูณ9 7 9ได้63บวก3ก็จะเป็น66นะคะใส่6ทด6ต่อไปในหลักพันนะคะ7คูณ5ได้35 35บวก6ก็จะได้เป็น41นะคะใส่1ในหลักพันแล้วก็ใส่4ในหลักหมื่นแล้วก็ต่อไปเราก็จะนำ0นะคะไปคูณกับ 5,945 แต่ว่า0คูณอะไรก็จะได้0ใช่ไหมคะดังนั้น ในบรรทัดนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข0หมดเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะนำ100ไปคูณ100นะคะมี0 2ตัวนะคะเราก็จะใส่0ลงไป2ตัวเลย จากนั้นก็จะนำ1ไปคูณกันปกติเลยนะคะ1คูณ5ได้5 1คูณ4ได้4 1คูณ9ได้9แล้วก็สุดท้าย1คูณ5ได้เท่ากับ5แล้วก็นำทั้ง3ตัวนี้นะคะมาบวกกัน ในหลักหน่วยนะคะมี5 0 0นะคะ ได้5หลัก10นะคะ1แล้วก็0 0ก็จะได้1หลักร้อยนะคะ6บวก5นะคะได้11ใส่1ทด1ในหลักพันนะคะ1บวก4ได้5 5บวก1ก็จะได้เป็น6ในหลักหมื่นนะคะ4บวก9ได้13นะคะใส่3ทด1 5บวก1ที่ทดไว้ก็จะได้เป็น6คำตอบในข้อที่3ก็จะได้เท่ากับ 636,115 นะคะ ต่อกันที่ข้อ4เลยนะ ข้อ4 6,041 คูณด้วย141เริ่มที่1เลยนะคะ1คูณ1ได้1 1คูณ4ได้4 1คูณ0ได้0แล้วก็1คูณ6ก็ได้6 ต่อไปนะคะ นำ40คูณกับ 6,041 นะคะ40มี0 1ตัวใส่0รอ1ตัว ต่อไป4คูณ1ได้4 4คูณ4ได้16ใส่6ทด1 4คูณ0ได้0บวก1ก็จะได้เท่ากับ1ต่อไปหลักพันนะคะ4คูณ6ได้24ใส่4ในหลักหมื่นแล้วก็2ในหลักแสนนะคะ ต่อไปก็จะนำ100ไปคูณกับ 6,041 นะคะ100เนี่ยจะมี0 2ตัวนะคะใส่0ลงไป2ตัว แล้วก็นำ1คูณกับ 6,041 นะคะ1คูณ1ได้1 1คูณ4ได้4 1คูณ0ได้0แล้วก็1คูณ6ได้6แล้วก็นำมาบวกกันนะคะเหมือนเดิม ได้1นะคะ4บวก4ได้8 6บวก1ได้7 6บวก1ได้7 7บวก4ได้11ใส่1ทด1 1บวก4ได้5แล้วก็สุดท้ายนะคะ2บวก6ได้8คำตอบในข้อที่4ก็จะได้เท่ากับ 851,781 นะคะ มาต่อกันที่ข้อที่5นะคะ 7,204 คูณด้วย252นะคะก็จะเริ่มคูณกันเลย2คูณ4ได้เท่ากับ8 2คูณ0ได้0 2คูณ2ได้4 2คูณ7ได้14ใส่4ในหลักพันแล้วก็ใส่1ในหลักหมื่น ต่อไปนะคะเป็นการนำ50ไปคูณกับ 7,204 นะคะ50เนี่ยก็จะมี0 1ตัวนะคะใส่0ในหลักหน่วย1ตัวแบบนี้ แล้วก็เริ่มคูณกันได้เลย5คูณ4ได้20ใส่0ทด2 5คูณ0ได้0บวก2ก็จะได้2ต่อไป5คูณ2ได้10นะคะใส่0ทด1แล้วก็5คูณ7ได้35นะคะ35บวก1ที่ทดไว้ก็ได้เป็น36ใส่6ในหลักหมื่นแล้วก็ใส่3ในหลักแสน จากนั้นเราก็จะนำ200ไปคูณกับ 7,204 นะคะ200เนี่ยมี0 2ตัวนะคะใส่0ลงไป2ตัว แล้วก็นำ2คูณกับ4ได้เลยนะคะ2คูณ4ได้8 2คูณ0ได้0 2คูณ2ได้4 2คูณ7ได้ 14 นะคะ ใส่ 4 ในหลักแสน แล้วก็ใส่ 1 ในหลักล้าน นำทั้ง 3 ค่าที่ได้มาบวกกันนะคะ8บวก0บวก0ก็จะได้ 8 ในหลัก 10 นะคะ เป็น 0 หมดเลยนะคะ ก็ได้ 0 เหมือนเดิม ในหลักร้อยนะคะ 4บวก2ได้ 6 6บวก8ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 ในหลักพันนะคะ ก็จะมี 4 แล้วก็ 1 ที่ทดอยู่นะคะ ก็จะได้ 5 ในหลักหมื่น 1บวก6ได้ 7 7บวก4ได้ 11 นะคะ เราก็จะใส่ 1 แล้วก็ทด 1ในหลักแสน 3บวก4ได้ 7 7บวก1ได้ 8 ในหลักล้านนะคะ มี 1 ตัวเดียว เราก็จะดึงลงมาได้เลยในข้อที่ 5 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 1,815,408 นะคะมากันที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะคะ 8,366 คูณด้วย 240ในข้อนี้เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะนำ 8,366 เนี่ยคูณกับ 24 ก่อนได้นะคะเมื่อคูณเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เติม 0 นะคะ ลงในคำตอบเนาะนักเรียนสามารถทำวิธีนี้ได้นะคะมาดูกันต่อ ถ้าไม่ทำวิธีนั้นนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลย ก็จะนำ 0 ไปคูณกับ 8,366 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า 0 คูณอะไรก็ได้เท่ากับ 0 นะคะ นักเรียนก็ใส่ 0 ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะคูณต่อเลยนะคะ ในเลข 4 เลข 4 ตัวนี้ก็คือ 40 ดังนั้นใส่ 0 1 ตัวแล้วก็คูณกันได้เลยนะคะ 4คูณ6ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 4คูณ6ได้ 24 ทด 2 เป็น 26 ใส่ 6 ทด 2 4คูณ3ได้ 12 12บวก2เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ต่อไป 4คูณ8ได้ 32 32บวก1เป็น 33แล้วก็จะเป็นการนำ 200เนี่ยไปคูณกับ 8,366 200 มี 0 2 ตัวนะคะ ก็ใส่ 0 รอ 2 ตัวแบบนี้แล้วก็เริ่มคูณกัน 2คูณ6ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 2คูณ6ได้ 12 บวก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 2คูณ3ได้ 6 บวก 1 ก็จะได้ 7 แล้วก็สุดท้าย 2 คูณ 8 ได้ 16 นะคะ ใส่ 6 ในหลักแสน แล้วก็ใส่ 1 ในหลักล้าน จากนั้นนะคะนำมาบวกกัน ซึ่งก็จะเหลือแค่ 2 ค่านี้เนาะที่บวกกันได้ เพราะว่าตรงนี้เป็น 0 อ่ะก็ 0 บวก 0 ได้ 0 4 บวก 0 ได้ 4 6 บวก 2 ได้ 8 4 บวก 3 ได้ 7 3 บวก 7 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 3 บวก 6 ได้ 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 แล้วก็ 1 บวกกับ 1 ก็จะได้ 2ก็จะได้คำตอบในข้อที่ 6 นะคะ ได้เท่ากับ 2,007,840 นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนนำ 8,366 คูณกับ 24 เสร็จแล้วค่อยเติม 0 นะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยก็จะได้เท่ากันเหมือนกันนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการคูณจำนวนที่มี 4 หลักกับจำนวนที่มี 3 หลักนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการคูณจำนวนที่เป็นหลักพันกับหลักร้อยเนาะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้า 50 มีทั้งหมด 6 ข้อ ครูก็ได้เฉลยให้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถ ทำแล้วก็ตรวจได้เลยนะคะ ใครถูกสามารถตรวจถูกได้เลยนะ ใครผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ